วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานกับอีซูซุบ้านไร่ค่ะ ก่อนที่แม่เมย์เนี่ยจะออกไปไหนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการดูแล daddy ก่อนไปค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่า daddy เนี่ยจะไม่หิวระหว่างที่แม่เมย์เนี่ยออกไปข้างนอกค่ะ ก่อนไปก็จุ๊บ daddy สักนิดนึง daddy ก็ชื่นใจแล้วค่ะอ่ะ ตอนนี้รถก็มารับแล้วนะคะ วันนี้อีซูซุเนี่ยก็เชิญให้แม่เมย์เนี่ยไปเป็นวิทยากรที่สวนทุเรียนค่ะ
หน้าปากทางแบบ ดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มาเป็นวิทยากรของอีซูซุ แต่ตอนนี้คือรถเราเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดที่บ้าน
แล้วเดินมา
เราเราเดินมา เราเราขี่รถกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราเดินมาใหม่นะ
เมื่อเรามาถึงสวนทุเรียนนายเชิดเนี่ยหน้าปากทางเนี่ยก็มีรถติดเต็มเลยนะคะ
ท่องเที่ยวการเกษตร สวนทุเรียน
มีทั้งเจ้าของสวนทุเรียนที่มาเรียนทำเพจกับแม่เมย์แล้วก็มีลูกค้าที่มาเที่ยวสวนทุเรียนค่ะ เข้ามาข้างในแล้วทางทีมงานอีซูซุเนี่ยก็ให้การต้อนรับแม่เมย์เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
เข้ามาที่บูธเนี่ยก็มีน้ำมีนมมีขนมมีอาหารให้บริการเพียบเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเกมมีรางวัลให้กับผู้ที่มาด้วยค่ะ
อสองของใครเก่าที่สุดมารับกระเป๋าได้เลยพี่
ก็เขามาโปรโมทเกี่ยวกับกิจกรรมในบ้านไร่ของเราทั้งหมดเลย การท่องเที่ยวเอ่ยคาเฟ่เอ่ยทุกอย่างเลยธรรมชาติบ้านไร่เราใครก็อยากมาอยู่ครับบ้านไร่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เน้นๆเลยบรรยากาศเราดีถูกไหมครับ
ค่ะก็สวัสดีพี่ป้านาอาทุกทุกท่านนะคะที่ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะเอ่อขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแม่เมย์ค่ะ มาจากช่อง Mommy May TV นะคะ ก็เอ่อดีใจที่ได้ได้มาที่นี่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่ป้านาอาทุกทุกท่านนะคะ
ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าตอนจับไมค์พูดเนี่ยเสียงสั่นสุดๆเลยค่ะ อยากจะบอกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทใหญ่แบบนี้ค่ะ
เจ๊นิดเนี่ยเขาก็สร้างตัวตนมานานนะคะ คือเขาเขาสร้างคุณค่าให้กับทุเรียนของตัวเองทำให้ทุเรียนอ่ะมันมีมูลค่ามหาศาลเห็นไหมคะ จากที่ราคาแค่แบบสองร้อยสามร้อยเขาขายได้สามหมื่นเป็นไงคะ อยากได้ไหมคะอยากอยากได้ทุเรียนกิโลละสามหมื่นไหมคะ อยากขายไหมเอาอยากขายเนาะใช่ไหมคะ
พูดถึงทุเรียนกิโลละสามหมื่นเนี่ยทุกคนเป็นอันตั้งใจฟังทันทีเลยค่ะ <laughs> สอนนักเรียนรุ่นใหญ่เนี่ยก็ต้องหาวิธีสยบกันนิดนึงค่ะ
เขาเรียกว่าแบนเนอร์นะคะ แบนเนอร์ แบนเนอร์ที่อยู่ข้างบน ให้บ่งบอกว่าเราทำอะไร
เห็นทุกคนตั้งใจเรียนแบบนี้แม่เมย์ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าอุปกรณ์ของแต่ละคนจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ แต่ทุกคนก็ตั้งใจนะคะ
กลุ่มที่หนึ่งนี่ตั้งใจเรียนกันสุดๆเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าแม่เมย์เนี่ยจะสอนไม่เก่งสักเท่าไหร่ ขอแค่ว่าให้ทุกคนได้เอาไปใช้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ทางทีมงานอีซูซุเนี่ยก็ทำงานเต็มที่ ทุกคนต่างช่วยลุงป้าน้าอาติดตั้งแอปพลิเคชันค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่แม่เมย์เนี่ยสละเวลามาให้ความรู้กับพี่ป้าน้าอาที่นี่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอีซูซุบ้านไร่และทีมงานนะคะที่ให้โอกาสแม่เมย์มาแชร์ประสบการณ์ค่ะและขอขอบคุณสถานที่สวนทุเรียนนายเชิดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
คะ ค่ะ
ที่เอื้อสถานที่ให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ที่นี่ค่ะ